โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำอ่า Lazada Affiliate Link นะสำหรับใครที่อ่าชอบขายของออนไลน์ แต่ว่าไม่อ่าอยากสต็อกสินค้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาทำนี้ได้นะ อันนี้จะเป็นอ่าการทำ Affiliate Link Lazada นะ ใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็แนะนำให้มาทำมากๆนะ ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นการขายของออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องสต็อกสินค้านะ เราแค่แชร์ลิงก์นะ แชร์ลิงก์แล้วพอมีคนมากดลิงก์ของเราแล้วสั่งซื้อของเนี่ยเราก็จะได้ตังค์ได้ค่าคอมมิชชั่นมานะ ทีนี้อันนี้ของเรามันก็มีอยู่ สิบสี่ บาทนะ แล้วก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นจำนวนคลิกที่ว่าคนมาคลิก แล้วก็นี่จะเป็นออเดอร์จำนวนที่คนมาสั่งซื้อสินค้านะ มันก็ขึ้นอยู่กับค่าคอมของแต่ละสินค้าแต่ละตัวอะไรด้วยนะ ว่าอันไหนมันได้ค่าคอมเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ลองมาศึกษามาดูเอา แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้มาสอนหรือว่าอธิบายอะไรเยอะนะ แค่จะไม่แนะนำให้ไปหาลองทำดู เอ่อ ทุกคนก็ลอง search ดูใน YouTube ก็ได้วิธีสมัคร วิธีสมัครวิธีทำ Affiliate Link Lazada มันจะมีคลิปสอนเยอะแยะมากมายเลยวิธีการสมัคร วิธีการทำ root link หรือว่าวิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆนานา มีหมดเลยนะ เอ่อ ถ้าเกิดทำในโทรศัพท์มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ถ้าเกิดทำในคอมมันจะเป็นพวกตารางเป็นกราฟอะไรนะ เออ นั่นแหละ เอ่อ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้นะ อย่างเนี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไอ้น้ำหอมตัวเนี้ย ราคา เก้าสิบหก บาท แล้วถ้าเกิดเราขายได้เราจะได้ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยลองกดเข้าไปดู เดี๋ยวกดเข้าไปก่อน นี่ เห็นไหมทุกคนมันจะมีลิงก์ อ่า ตรงนี้นะ ให้เราเอาลิงก์ตรงเนี้ยไปให้คนที่ต้องการอยากจะซื้อสินค้าตัวนี้นะ พอเขาคลิกแล้วเขาซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็จะได้ค่าคอมได้อะไรตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้นะ แต่ว่าวิธีการ แชร์ลิงก์หรือว่าอะไรเงี้ย เอ่อ อยากให้ทุกคนไป ลอง search หาวิธีการทำ root link ใน YouTube ดูก่อนนะ เอ่อ มันจะมีคนทำคลิปสอนไว้อยู่หรอก วิธีการทำ root link แล้วก็อธิบาย อาจจะ จะอธิบายอะไรต่างๆนานาให้เรานะ เพราะว่า เอ่อ วิธีการทำลิงก์ตัวนี้เนี่ย ที่จริงเอา เอาลิงก์ เอาแค่ลิงก์ตัวนี้ไปแชร์ให้ ให้ อ่า คนที่มา ซื้อเนี่ยมันก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าอยากให้ทำเป็น root link มากกว่านะ เพราะว่าเวลาคนเขาซื้อในแอป Lazada เงี้ย เราจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาซื้อในเว็บเราจะไม่ได้นะ ถ้าเป็นเฉพาะลิงก์ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น root link นะ root link นะ มันจะ อ่า ได้ทั้งในเว็บ ได้ทั้งในแอปนะ ถ้าเกิดคนเขาไปซื้อ แล้วก็มันจะอยู่ได้นานถึง สิบสี่ วันนะ สมมติว่าเขากดวันนี้ใช่ไหม แล้ว เอ่อ เขาไม่ซื้อวันนี้ เขาจะไปซื้อในอีก สาม วัน เจ็ด วันข้างหน้า เราก็ยังได้อยู่นะ เพราะว่าอายุมันอยู่ที่ สิบสี่ วันนะ นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดไปซื้อสินค้าตัวอื่น ไม่ซื้อสินค้าตัวนี้ แล้วก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเรามีรูทลิงก์ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองไปศึกษา อ่า หาดูก่อนแล้วกัน มันจะมีทั้งกลุ่มเฟซเกี่ยวกับไอ Affiliate Lazada ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อวิธีการทำต่างๆนานาใน YouTube มีหมดนะ ให้ลองไปศึกษาดูก่อน อันนี้เราก็แค่มาแนะนำนะ ให้คนที่ยังไม่ได้ทำนะ แต่ว่าไอ้คนทำ Affiliate Lazada เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ทำก็แนะนำให้มาทำนะ เพราะว่ามันมันก็ดีอยู่หรอกนะ แบบเราขายของไม่ต้องสต็อกสินค้าอะไรอย่างเงี้ย แค่แชร์ลิ้งก์เข้าไปเฉยๆ แล้วก็ทำฟรีด้วยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย เราไม่ต้องไปซื้อสินค้าก่อน แล้วค่อยเป็นตัวแทนอย่างเงี้ย คือเราเป็นได้เลย เราสมัครเข้ามาแล้วก็เป็นได้เลย แล้วเราก็ทำเงิน วิธีการโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ย มันจะโอนทุกๆเว้ยประมาณวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ของเดือนนั้นนะ เขาจะโอนในช่วงนี้ให้เรานะ ถ้าเกิดยอดเงินของเรามันถึง หนึ่งพัน บาทนะ ภายในเดือนนั้นถ้าเงินเราถึง หนึ่งพัน บาท เขาก็จะเอาเข้าบัญชีให้เราแบบอัตโนมัติเลยอย่างเงี้ย ขั้นต่ำก็ หนึ่งพัน บาทนั่นแหละ แล้วก็ทำสะสมไปเรื่อยๆนะ เอ่อ มันมีช่องของอ่าเซียนเป็ดนี่แหละที่ว่าทำไอเนี้ยเขาได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยนะ ก็ถือว่าเยอะมากๆ อันนี้เราก็เพิ่งมาเริ่มเอ่อทำนะ เอาล่ะสำหรับใครที่ยังสนใจอะไรเงี้ยก็ไปศึกษาหาข้อมูลเอานะ อันนี้เราก็มาแนะนำเฉยๆ แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า